แกงป่าปลาทราย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เสร็จแล้วนำพริกแกงคั่วลงไปผัดให้หอม เติมน้ำลงไปพอประมาณ พริกหอมได้ที่เราก็จะใส่กระชายซอยลงไป ตามด้วยปลาทราย ปลาสุกเราก็จะเติมน้ำลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลา เดือดเราก็จะใส่มะเขือ พริกไทยอ่อน ให้มะเขือสุกเราก็จะชิมรสชาติตามต้องการ เสร็จแล้วใส่ใบกะเพราลงไป เป็นอันเรียบร้อย แกงป่าปลาทราย